ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการขอเลขที่บ้าน หรือการขอทะเบียนบ้าน เราจะต้องปฏิบัติอย่างไร มีเอกสารและขั้นตอนอย่างไรบ้าง ลองมาดูกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าของบ้านนะครับ ท่านจะต้องดำเนินการยื่นเอกสารขอทะเบียนบ้านภายในระยะเวลา 15 วันนะครับ หลังจากก่อสร้างบ้านแล้วเสร็จ ตรงนี้นะครับเป็นไปตามพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร์ พ.ศ. 2534 นะครับ หากเจ้าบ้านเนี่ยไม่ไปดำเนินการขอจดทะเบียนภายใน 15 วัน ตรงนี้ก็จะมีความผิดและก็มีโทษปรับด้วยนะครับ สำหรับเอกสารที่จะต้องใช้นะครับ1เนี่ยก็คือเอกสารทร9หรือใบรับแจ้งเกี่ยวกับบ้าน ซึ่งออกโดยหน่วยงานท้องที่ผู้ใหญ่บ้านหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ 2 ใบอนุญาตก่อสร้าง หรือหนังสือรับรองสิ่งปลูกสร้างตามกฎหมาย ว่าด้วยการควบคุมอาคารก่อสร้างอาคาร หรือหนังสือสัญญาซื้อขายบ้านถ้ามีนะครับ 3. โฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิ์ แสดงการครอบครองที่ดินที่ใช้ในการก่อสร้าง 4. บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้าน 5. บัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งขอทะเบียนบ้าน หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย 6. หนังสือมอบอำนาจนะครับ7เนี่ยก็คือรูปถ่ายสิ่งปลูกสร้างที่ดำเนินการแล้วเสร็จประกอบไปด้วย 4 ด้านนะครับ ก็คือด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย และด้านขวาของตัวบ้านนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับ หลังจากที่ท่านจัดเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดำเนินการขอทะเบียนบ้านดังนี้ 1. ยื่นเรื่องติดต่อขอบ้านเลขที่ และสมุดทะเบียนบ้านณสำนักทะเบียนในพื้นที่ที่บ้านของท่านปลูกสร้างอยู่นะครับ 2. นายทะเบียนจะตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้อง 3. เป็นขั้นตอนการออกเลขที่รวมถึงจัดทำสมุดทะเบียนบ้าน และสำเนาทะเบียนบ้าน 4. ส่งมอบทะเบียนบ้านให้แก่เจ้าของบ้านหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจนะครับ นี่ก็คือ เอกสารและขั้นตอนต่างๆ ในการขอทะเบียนบ้านขอเลขที่บ้านนั่นเองนะครับ